แต่งปีละครั้ง เบล ขนิษฐาเปล่าซุ่มวิวาห์ก้อง ห้วยไร่ รอแต่งครบ3รอบก่อนมีลูก เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ หมอลำสาวคนสวย เบล ขนิษฐา ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ซุ่มเงียบเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มก้อง ห้วยไร่มานานถึง2ปี โดยผู้สื่อข่าวถามถึงงานแต่งงานที่ผ่านมา เบลได้ตอบว่าคือเราตกลงกันไว้ว่าจะแต่งงานกันปีละครั้ง 3 ปีซ้อน ตอนนี้แต่งกันมา2ปี เหลือปีหน้าอีกปีหนึ่ง เป็นเคล็ดความเชื่อส่วนบุคคล คือลูกพญานาคของพี่ก้องกับหนู พี่ก้องแกเป็นคนบอกเองว่าจะแต่ง3ปีซ้อน แต่ไม่ได้กำหนดวันที่ ก็แล้วแต่ฤกษ์สะดวก พี่ก้องบอกว่าเราสะดวกตอนไหนก็ตอนนั้น จะแต่งแบบง่ายๆ ผูกข้อไม้ข้อมือ มีพาขวัญตามธรรมเนียมอีสาน ตอนนี้เราแต่งไป2รอบแล้วค่ะ เหลือปีหน้าจะมีอีกรอบนึงค่ะ เมื่อถามว่าตอนนี้ใช้สถานะสามีภรรยาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะแต่งงานแบบเงียบๆ เบลได้อธิบายว่า คือไม่รู้จะออกมาประกาศตอนไหน และไม่รู้ว่าจะใช้ช่องทางไหน ตอนที่แต่งงานเราก็โพสต์รูปใส่แคปชั่นธรรมดา ไม่ได้ให้รู้ว่าณขณะนั้นเราแต่งงานกันอยู่นะ เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่เหมือนที่เขาบอกว่าบางทีความรักไม่จำเป็นต้องออกมาประกาศก็ได้ ไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เราก็คบกันไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยบอกว่าแต่งงานจริงไหม เบลได้ตอบว่าใช่ค่ะเฮียโน้ตอุดมบอกว่าเรื่องนี้เฮียขอพูดได้ไหม ซึ่งเฮียก็หยิบมาพูดในเดี่ยว 12 คนเลยถามว่าจริงหรือ พี่ก้องเลยโพสต์ เราไม่ได้ซุ่มแต่งนะคะ เพราะเพื่อนๆก็ไป แค่เราไม่ได้ประกาศค่ะ ที่เราเลือกที่จะไม่พูดเยอะ เพราะว่ากลัวเรื่องแฟนคลับใช่ไหม เบลได้เผยว่าเราก็เปิดตัวกันมาตลอดว่าเราเป็นแฟนกันนะคะเพียงแค่เรื่องการแต่งงานเราคิดว่ารอปีที่3ดีกว่าไหม เพราะเราจะแต่ง3ปี ปีที่3เราถึงจะจัดงานค่ะ และเมื่อถามถึงโมเมนต์ของการแต่งงานเป็นยังไงบ้าง เบลได้เล่าว่าไม่มีค่ะ พี่ก้องไปที่บ้าน จู่ๆก็ถามแม่ว่า แม่ครับ ผมอายุ30กว่าแล้ว ผมพร้อมมีครอบครัวแล้ว แม่จะคิดค่าดองกี่บาทครับ หนูก็งง แม่ก็บอกว่าแล้วแต่จะให้เห็นค่าน้องเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น เขาก็คิดหนักค่ะ พอผ่านไปได้สักพัก เขาก็บอกพ่อแม่ว่าพร้อมแล้วนะ เลยผูกข้อไม้ข้อมือกันค่ะ ถามว่าเมื่อแต่งงานกันแล้วการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปไหม ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาทำงานก็แยกย้ายกันไป พอมีเวลาว่างก็ไปที่บ้าน สกลนครบ้าง บ้านอุดรบ้าง อยู่กรุงเทพบ้าง เราก็อยู่ด้วยกันค่ะ จากตอนแรกที่แยกกันอยู่ ถามเกี่ยวกับว่ามีแพลนเรื่องลูกเลยไหม เบลได้บอกว่ารอครบ 3 ปีก่อนค่ะ ปีหน้าเราจะจัดเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึง และจะมีลูก เราอยากมีลูกแฝดกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ